สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ช่างต่ายมารีวิวงานเปลี่ยนจอเปลี่ยนฟิล์มนะครับของ MacBook Model เอ สองหกแปดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็อาการเดิมของลูกค้าเนี่ย เอ่อ ทำน้ำนะครับ เข้าจอมานะครับ มันตัวฟิล์มด้านในจอเนี่ย ก็จะเป็นคราบแบบนี้ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะต้องทำการเปลี่ยนตัวจอในด้วย เนื่องจากว่าเอ่อน้ำที่ลูกค้าทำมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันนะครับผม ทำให้จอเสียด้วยนะครับ เวลาแกะจอแล้วจอมันจะแกะไม่ออกเพราะมันลื่นเพราะน้ำมัน อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหา MacBook นะครับ มีอาการจอเสียหรือน้ำเข้าแบบนี้นะครับ ทางร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ มีบริการรับเปลี่ยนรับซ่อมนะครับ MacBook ทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อสอบถาม หรือดูมาทางเพจร้านได้เลยนะครับ วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ